ที่เห็นอยู่ก็คือลูกหมีควายนะชื่อน้องดวงดีนะครับ เป็นลูกหมีที่ <coughs> คนเอาไปเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแล้วตอนนี้ ดุร้ายก็กลัวทำร้ายลูกนะครับ ก็เลยเอามาให้ที่อุทยาน นะครับ น้องดวงดี สวัสดีครับน้องอุ้ยอุ้ย จะเอ๋สวัสดีจ้าอ๋อไม่กวนจ้ะ กินข้าวยัง นี่คือบริเวณบ้านพี่พันธุ์นะครับ อยู่ที่อำเภอแม่ละเมาและจังหวัดตาก ชานกว้าง แมวนั่งกินกาแฟ ข้างๆก็จะเป็น ห้วยแม่ละเมานะครับ นกเยอะนะ นั้นคมสันกับพี่ปูกำลังดูนก เด็กเยี่ยมบ้าง อันนี้ก็พี่พันธุ์นะครับ พี่พันธุ์นั่งริมต่างเลย <laughs> ค้ำไปหน่อย นี่ก็แฟนพี่พันธุ์นะทำกับข้าวให้กิน